ยี่ห้อพราย มวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหยกนี้นี่ออกมาดุเลยนะครับขุนศึกเบียดถึงตัวมีแข้งมีหมัดแล้วก็มีศอกนะครับโอ้โหดูว่าได้รับอัดฉีด 70,000 บาทด้วยนะครับถ้าเป็นฝ่ายขวาชัยได้ในการชกไฟนี้ พยัคฆ์พันล้านออกมาชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวาแล้วก็มีศอกคอยบวกอยู่ครับ
อ่ะนอกกับในวัดกันเลยนะครับ มวยบูครับประเภทชนอย่างเดียวขุนศึกส่วนวงนอกอยู่ที่น้ำเงินครับคิวทองหรือพยัคฆ์พันล้านแม่วันนี้มีหมัดมีโอ้โหศอกแม่เข้าทะเลอร์ทะล่านี่ต้องระวังศอกเลยนะครับวงในตีได้ไหมแม่มันใกล้เชือกครับตั้งกำแพงไว้กรรมการแยกก่อนครับ
ว่ากันต่อกลางเวทีมาเครื่องชักจะติดแล้วครับขุนศึกโอ้แต่นี่ครับมาพยัคฆ์พันล้าน มาในใครตีก่อนใครตีก่อนขุนศึกตีเข้าไปหนึ่งทีพยัคฆ์พันล้านเอาคืน มาตีกันไม่ถนัดกรรมการแกะออกมาแกะออกมามาว่ากันใหม่กลางเวทีครับ
เรียกว่าลูกไล่แขนลูกล็อกก็ไม่ธรรมดานะครับพยัคฆ์พันล้าน ทำให้ขุนศึกนี่ก็ยังเดินเบียดพยายามจะปล้ำในเอาเริ่มตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ก็กระหึ่มเหมือนกันดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเดินขยับเข้าหาจะประมาทไม่ได้
โอ้ย
นี่แหละครับศอกเนี่ยคอยดักบวกอยู่ตลอดพยัคฆ์พันล้านเอามาดูกันที่วงในวงในนี่ก็ไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับ
โอ้โหยกนี้นี่แม่ใส่กันเต็มที่เต็มเหยียดเลยครับขุนศึกเปิดเกมพยัคฆ์พันล้านรอบวกทีไว้ก่อนไม่อยากจะอยู่ใกล้โดนหมัดช้าไม่ได้อ้าวเกี่ยวได้คืนหมัดบวกอีกทีหนึ่งครับแม่ซ้ายนอกกับในตั้งไว้ตั้งไว้แม่กรรมการเห็นว่าใกล้เชือกแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
มาว่ากันต่อนี่ครับมาจอมลงโอ้โหศอกก็มาครับขุนศึก มาแต่ว่าก่อนจะถึงตัวโดนไปก่อนแต่ว่านี่ครับมาเกาะได้นี่ครับมาพยัคฆ์พันล้านแกก็ <laughs> โอ้โหนี่ครับมาสู้ในเลยพยัคฆ์พันล้าน
เรียกว่าวงในนี่ก็คอยไล่แขนแล้วก็ตีสู้วงนอกนี่มีแข้งมีหมัดสวยๆนะครับแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้ขุนศึกชักจะโมโหนะครับเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับถึงตอนนี้เบียดเข้าไป เขี่ยล่างนะครับไม่ล้มนะครับขยับเข้าหาเหมือนเดิมโอ้โหพยัคฆ์พันล้านนี่เป็นมวยที่กล้าต่อยนะครับก้มลงไปต่อยลำตัวแล้วก็ดูวงในนะครับพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้กันครับ
ถูกที่ถูกเวลาครับใครไม่ได้ดูคู่นี้แม่เสียดายแทนครับมีหมัดเท้าเข่าศอกแข้งไปคืนเอาศอกอีกทีหนึ่งมาเดินครับมียักคิ้วดิวตาวงในยัดกันคนละทีครับเอาตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้โอ้โหสุดมันเลยครับในช่วงท้ายยก3ยังเดินอยู่นะครับขุนศึกส่วนพยัคฆ์พันล้านตั้งป้อมครับแข้งขวาโอ้โหสุดๆเลย
เรียนเชิญเจอกันได้ที่กุมภาวาปีอุดรธานีเจเจปอไก่ชนแต่ตอนนี้ยก4เอาเริ่มจะจับได้ขุนศึก
เอาละครับยาฉีดขยับเพิ่มเป็น 100,000 บาทให้กับขุนศึกนะครับออกมานี่แทบจะวิ่งชนเข้าหาเลยดูครับโอ้โห พยัคฆ์พันล้านนี่นะครับต่อยหมัดต่อยท้องโอ้ยบวกศอกกันจังหวะนี้ใครพลาดใครโดนนี่ก็หล่นได้เลยนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับต่างฝ่ายต่างโดนโอ้โหแต่ว่ามาดูกันที่วงในพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้พยัคฆ์พันล้านนี่ก็ไล่แขนแล้วก็คอยแทงสู้นะครับมีศอกสลับด้วยครับ
โอ้โหคู่นี้นี่เหมือนโกรธกันมาครับหมัดเท้าเข่าศอกออกครบเลยครับ เอาทีไว้ก่อนครับ โอ้พยัคฆ์พันล้านนี่ฟันศอกน่ากลัวนะครับ ขุนศึกเอาโดนหมัดน้ำกระจายเลยครับแทงเข่าอีกทีหนึ่ง วงในแม่เจอขวาโอ้โห มาดุจริงๆครับยกนี้พยัคฆ์พันล้านมาดุจริงๆยัดขวางไว้ยัดอีกทีหนึ่งครับว่าออกอาการไม่ดีเหมือนกันครับขุนศึก
เอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่ครับมาอย่าเพิ่งอย่ามาแย่งอาชีพอย่ามาแย่งอาชีพ ขุนศึกโอ้โหมาเริ่มไม่ดีครับพี่อาลีขุนศึกเอาต้องบวกสู้แล้วครับตอนนี้
เรียกว่าทั้งศอกทั้งเข่านะครับมานี่มาเป็นชุดจริงๆพยัคฆ์พันล้านโอ้โหเล่นหนักๆทั้งนั้นแต่ละลูกขุนศึกก็ต้องพยายามมีหมัดมีศอกนี่คอยบวกนะครับโอ้แต่ว่าดูว่าจะออกอาการตัวแข็งไปเหมือนกันเอาเริ่มฟื้นหรือเปล่านะครับขยับเข้าหาโอ้โหพยัคฆ์พันล้านวันนี้มาดูจริงๆดูนะครับแต่ละลูกนี่แรงทั้งนั้นครับ
โอ้โหแกใส่ชุดใหญ่เลยนะครับฟื้นไม่ฟื้นมา กำลังจะเอาคืนเจอหักล้มไปอีกครับขุนศึกโอ้ดูหน้าตาเริ่มจะไม่ค่อยดีเหมือนกันครับโดนบนโดนล่างเอายัดเข้าไปครับเอายัดคืนไปมีศอกมาโอ้โห ตอนนี้ นัวเนียนัวเนียออกแรงเยอะด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวก่อนก๊อกสองมายังขุนศึกก๊อกสองมายังครับโอ้โห มาพยัคฆ์พันล้านโอ้โหวันนี้ มาเมื่อกี้แกโชะอ่ะนี่ครับมาเริ่มมาแล้วครับลำเลียงกำปั้นโอ้โหแต่ว่าพยัคฆ์พันล้าน โอ้โห เนี่ยครับว่ามีทั้งศอกมีทั้งในก็มีครับพี่อาลี
เรียกว่าเลือกออกเลยนะครับวงนอกนี่นะครับมีหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็มีลูกถีบทำลายจังหวะออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยแต่ขุนศึกก็ไม่ยอม พยายามจะบวกนะครับเงินอัดฉีดนี่นับแสนบาททีเดียวพยายามจะเร่งเกมเอาในช่วงปลายยกมีเดินขยับเข้าหามีศอกมีเข่าครับ
มาแต่ว่าดูระบบการหายใจของขุนศึกนี่เริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หายใจทางปากโอ้โหแข้งอีกครั้งหนึ่งครับเอาอีกทีหนึ่งพยายามจะเดินนะครับแต่ว่าเดินแบบนี้นี่มาเดินไม่มีอาวุธนำครับทำให้พยัคฆ์พันล้านก็เลือกได้ครับ ในช่วงท้ายๆครับปลายยก4หมดยก4ครับพักก่อนแป๊บเดียวครับ
หน่อยครับพี่อาลี
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายนะครับทีมงานของขุนศึกนี้บอกให้มีหมัดมีศอกนะครับต้องขยันเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับเดินขยับเข้าหาโอ้โหแต่ว่าพยัคฆ์พันล้านนี่นิ่งเหลือเกินไม่มีตกใจขยับหลอกนะครับมีลูกถีบไม่ท้อไม่ยอมเบียดเข้าไปมีหมัดมีศอกนะครับต้องพยายาม เบียดให้เร็วกว่านี้ครับ
เพชรลำโขงไหมครับยืมหมัดเพชรลำโขงมาหน่อยครับหมัดช็อกโลกครับโอ้โหยก4นี่แม่รับเยอะเหลือเกินครับขุนศึก คิวทองเมื่อก่อนนี่ตอนเป็นคิวทองไม่โหดไม่ดุขนาดนี้นะครับแม่เปลี่ยนมาเป็นพยัคฆ์พันล้านไฟแรกต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆเลยครับทั้งนอกทั้งในทั้งวินาทีทองมาครบเลยครับอ่ะยก5ครับเหลืออีก2นาทีพยายามจะไล่ครับ แม่แต่ว่าตัวเองไม่ใช่มวยหมัดอาชีพด้วยครับเป็นมวยเข่า คำเป้าเจอไหมครับเดินเข้ามาครับ ยังโอ้โหยังทำอะไรไม่ได้ครับทางด้านขุนศึก
ว่า
โอ้เรียกว่ายิ่งโตยิ่งโหดนะครับคิวทองดูว่าแข็งแรงแข็งแกร่งด้วยขุนศึกก็พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับพยายามจะฮึดไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันมีหมัดมีศอกตีนะครับเบียดเข้าไปโอ้ดูว่าพยัคฆ์พันล้านอย่างนี้ล็อกเอาไว้เลยนะครับต่อยละเอียดนะครับไม่ประมาทครับ
โอ้โหนี่ครับมาดูแล้วพังงาดขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นเลยครับในรุ่นประมาณ114 115 ปอนด์ครับฝ่ายน้ำเงิน พยัคฆ์พันล้านขุนศึกวันนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับโอ้โหวันนี้แกร่งจริงๆครับฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์พันล้าน แต่ว่ารางวัลจากคุณจิ้นเจเจรออยู่นะครับจากเจเจปอไก่ชนเตะก้านคอรับเพิ่มไป 10,000 บาทนี่ครับหาศอกกลับเข่าลอย 20,000 บาท จระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทนี่ครับแล้ววันอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์ที่4กันยายนนี้ครับใครที่มีไก่ชนนี่ไปเจอกันได้นะครับที่บ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีครับเจเจปอไก่ชนโดยคุณจิ้นเจเจนะครับมารางวัลพิเศษมาแต่ว่า เวลามันงวดลงไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ยังหาตัวไม่เจอครับตอนนี้
ออกซ้ายทีขวาทีนะครับมีหมัดหน้านี่แย่ทำลายจังหวะเอาไว้ขุนศึกก็พยายามจะเบียด ชนิดที่ว่าขอโป้งเดียวปิดบัญชีแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับไม่ใช่มวยหมัดอาชีพ คิวทองดูมั่นใจคุมเกมเอาไว้ได้หมดแล้วนะครับมีลูกถีบอาวุธมวยนี่จุกจิกครบเครื่องจริงๆทั้งนอกทั้งในนะครับน่าจับตานะครับ คิวทองหรือพยัคฆ์พันล้านครับ
ชกยากเลยนะครับตัวนิดเดียวนะครับในพิกัด114ครับ แต่ว่าอาวุธมวยนี่โอ้โหดูหมัดยับซ้ายครับแกยับเป็นมวยสากลสมัครเล่นเลยครับซ้ายหน้าอีกทีหนึ่งจบคู่นี้เดี๋ยวตามกันที่คู่เอกนะครับก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับดอนคิงเกียรตินดีคู่ต่อไปนะครับ127ปอนด์ครับรุ่นน้องครับก้มลงกราบรุ่นพี่เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
โอ้ถือว่าทำหน้าที่ยอดเยี่ยมครับ วันนี้รองคู่เอกมันจริงๆครับ ครับ กรรมการไปรับใบให้คะแนนใบสุดท้ายครับ หันมาที่มุมน้ำเงินครับพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองครับวันนี้โชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินครับเอาชนะคะแนนขุนศึก